สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็เลิกงานเร็วนะครับก็จะออกไปออกกำลังกายนะครับ อ่า พอดีว่าบ่องอยู่มันไกลครับอ่าบ่องที่สามารถวิ่งได้เนาะ โอเค ถึงแล้วครับผม นี่ครับ เป็นบึงทางเขาบริสงนะครับผม เดี๋ยวผมต้องไปวิ่งก่อนนะครับอ่าถ้าถือโทรศัพท์ไปนำวิ่งนำนี่คงจะบ่สะดวกนะครับเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไว้ใต้เบาะรถเนาะ ให้ดูบรรยากาศครับผม โอเคครับเราเจอกันครับผม ก็เรียบร้อยนะครับวิ่งไป อ่าเหมือนสองรอบเนาะเพราะว่าวิ่งไปสุดนะครับ สุดพูน พูนนะครับแล้วก็วิ่งกลับมานะครับก็คือ ออกกำลังกายใหม่ๆนะครับก็คือว่าอยากหักโหมนะครับวันละนิด วันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ กลับบ้านนะครับผม วันหลังค่อยมาใหม่ ถึงแล้ว ก็ถึงห้องเรียบร้อยครับก็ถือเป็นการออกกำลังกายอ่า วันแรกที่ได้ออกนะครับเพราะว่าบ่ได้ออกกำลังกายมาโดนแล้วเนาะ ก็บ่อยากหักโหมเพราะว่าเดี๋ยวไปทำงานบ่ได้นะครับ ก็ แค่นี้แหละครับพี่น้องเรามาพ้อกัน อี พี หน้าเนาะสวัสดีครับ